ไม่งั้นไม่ได้ครับไม่มีที่ขายนะครับ ทุเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะเจอปัญหาเรื่องพวกนี้หนักมาก เพราะเรื่องของราคาที่มันแตกต่างกันว่า ตอนนี้ทุเรียนเบอร์เบอร์สวยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ เอ บี ถ้าเป็นตกไซส์เหลือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบบาท หายไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัม ซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำให้มันเป็นเบอร์ที่ส่งนอกได้เป็นเบอร์ เอ บี ซี ได้เนี่ยมันสามารถที่จะยกระดับเรื่องของรายได้ จนเรามาขายจนเราได้รายได้ตรงนี้มามาจ่ายค่าปุ๋ยค่ายาได้สบายเลย ฉะนั้นปีนี้ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป ผมอยากให้ทุกท่านเน้นนะครับ ไม่ใช่ว่าทำตามยถากรรมเนาะแล้วก็มาบ่นโอ้ลูกติดไม่ดีเลยนู่นนี่นั่นนะครับ หลายบริษัทยาตอนนี้บอกมาแล้วไม่ต้องติดดอก ไม่ต้องปัดดอก ไม่ต้องเป่าดอกนะครับ มีการผสมเทียมอุ้ยมันไปขนาดนั้นแล้วเหรอ มันทำกิฟได้เหรอทุเรียน <laughs> มันอย่าไปอย่างนั้นครับ เราอย่าไปเอาอะไรที่ง่ายจนเกินไป ตอนนี้ผมเห็นอะไรที่ง่ายมาก แล้วผมเห็นสเปะสปะมาก แล้วผมก็ห่วงมากครับ ตอนนี้บางสวนสามกษัตริย์เลยฉีดทั้งฉีดทั้งพ่นทั้งอะไรสารพัดเลย แล้วออกมาก็เละเทะหมดเลยนะครับ ไม่อยากจะพูดถึงแต่มันก็อดไม่ได้ครับ เพราะเซ็นเตอร์พวงเป็นเซ็นเตอร์ที่ใหญ่มากนะครับ แล้วเราก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้นะครับ ท่านจำได้ไหมตั้งแต่ผมเริ่มสอนมาเนี่ยไม่ว่าในเฟซในไลน์ในในในห้องเรียนเนี่ย ผมไม่เคยบอกนะครับ ว่าผมเอาออกซินไปเพื่อผสมเกสร ผมเคยสอนใช่ไหมครับว่าให้เอาออกซินไปฉีดในทุเรียนเพื่อผสมเกสรไม่มีนะครับ เพราะออกซินมันไม่ได้มีหน้าที่สำหรับที่จะผสมเกสรโดยตรงครับ วิธีการที่จะใช้ออกซินไปเพื่อให้เกิดการผสมผสมเกสรให้ติดดีเนี่ยมันเป็นผลทางอ้อมครับ เพราะเวลาฉีดเราฉีดออกซินเข้าไปในปริมาณที่มีความเข้มข้นปุ๊บมันจะเกิดการคายน้ำเกิดการคายน้ำหรือเราทำยังไงก็ได้เอาออกซินเข้าไปใช้เนี่ยในปริมาณที่มีความเข้มข้นปุ๊บมันจะเกิดการคายน้ำพอเกิดการคายน้ำต้นไม้มันก็จะจะเหี่ยวใช่ไหมครับเหี่ยวปุ๊บเนี่ยไนโตรเจนมันก็ลดค่าลง อาหารมวลรวมตัวอื่นก็ดี ทำให้ดอกเกสรตัวผู้มันแข็งแรงขึ้นมันก็เลยติดผลดี ประมาณเดียวกันกับที่เราเอาสารแพคโคไปฉีดในดอกทุเรียนตัวเดียวกันครับ เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ผลที่มันตามมานะครับผลที่มันตามมาที่เราใช้หลายๆปีไปลองไปดูได้ครับ ใครที่เคยทำเงาะ ที่เคยทำเงาะทำเงาะ ลองสังเกตดูไหมครับว่าคนที่เคย ใช้วิธีทำเงาะให้เป็นดอกตัวผู้ทั้งกิ่ง อ่ารุ่นรุ่นเดียวกับผมเนี่ยเพราะเมื่อก่อนเราจะเราจะดอกเงาะเนี่ยดอกเงาะโรงเรียนเนี่ยเราจะมีทั้งเอาออกซินเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อก่อนมันเราเรารู้แค่ว่าเราเราไม่ได้เราไม่ได้เรียกออกซินเนาะเราจะเรียกติดปากว่าแพนโนฟิกซึ่งอันนั้นก็คือสารตัวเดียวกันครับคือสาร เอ็น เอ เอ คือตัวออกซินเนี่ยนะครับ ออกซินเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งเราจะใช้ทั้งวิธีที่ฉีดที่ดอกเพื่อให้มันเปลี่ยนเพศเป็นตัวผู้ใช้วิธีอบ ใช้ประมาณ ยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำสองร้อยฉีดอบภายในนะครับอันนี้อย่าไปฉีดภายนอกนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นกระเทยทั้งทั้งต้นเลยเราจะฉีดอบภายในเพื่อให้ละอองละอองของออกซินเนี่ยฟุ้งขึ้นไปเพื่อให้ดอกมันแข็งแรง นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็จะใช้วิธีป้าย เพื่อให้มันเปลี่ยนเกสรทั้งกิ่ง แต่ท่านจำได้ไหมครับถ้าใครที่เคยทำเงาะวิธีป้ายในในต้นเงาะพอป้ายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปีถัดมาเนี่ยกิ่งนั้นเกิดอะไรขึ้น ใครเคยทำมั้ง ใครเคยทำมั้ง อ่ะแล้วเป็นไงครับกิ่งนั้น ตายหรือไม่รัดใบ อ่ะแค่นี้พอเนาะอ่ะแค่นี้พออย่าจดอย่าไปมากกว่านี้เดี๋ยวมาม่าขายดีอีก <laughs> นะครับอ่ะ คือผมบอกได้แค่นี้นะครับการที่ผมให้ใช้ออกซินเนี่ยมันจะใช้ในพืชหลายชนิดหลายอย่างกันอย่างมังคุดเนี่ยมันเป็นพืชที่ใบหนาวน้ำน้ำในใบค่อนข้างสูงและแวกสูงเราสามารถใช้ออกซินเนี่ยไปเร่งการคายน้ำได้ ฉะนั้นการเรียนการสอนมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราแค่ลงมาเรียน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 แล้วเราจะได้ทุกท่านต้องไปทำความเข้าใจเองครับว่าท่านจะต้องเลือกอะไรบ้าง ไม่ใช่สามสี่กษัตริย์ใส่เข้าไปด้วยกันหมด ผมจำได้นะครับตั้งแต่ผมเรียนประมาณป สี่ ป ห้าเขาจะสอนเลยการผสมพันธุ์ที่ดีของพืชนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ อย่าง หนึ่งลมพัดพาไปสองแมลงสามมนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือมนุษย์สร้างขึ้นครับมันเห็นชัดๆว่าการผสมเกสรมันเห็นชัดๆว่าเราได้ได้ทำการ ผสมเกสรอย่างชัดเจน นะครับ อย่างลมพัดพาไปก็ใช้วิธีเป่าใช่ไหมตอนนี้ลมมันไม่แรงเราก็ใช้วิธีเป่าหรือบางคนบอกเออวันนี้ลมดีมันจะติดดี อันนั้นเราก็พึ่งพาลมแต่ไม่รู้ลมมันจะพัดไปทางไหนเกสรมันจะ มันจะฟุ้งไปติดกันไหม บางคนบอกมีมีฮอร์โมนตัวใหม่ทำให้เกสรตัวเมียสั้นสั้นลง ไม่มีอะครับ ไม่มีอะ ถ้ายิ่งเกสรตัวเมียสั้นกว่าเกสรตัวผู้นั่นคือมันพิการครับ มาลดฮอร์โมนตัวเพศตัวเมียลงครับเกสรพืชแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันเกสรเงาะเป็นเป็นเกสรพืชที่สมบูรณ์เพศระหว่างตัวผู้กับตัวเมียมีค่าเท่ากันอันนี้คือครึ่งครึ่ง เกสรทุเรียนเป็นเกสรสมบูรณ์เพศที่ตัวเมียแข็งแรงกว่าตัวผู้ฉะนั้น เกสรตัวเมียต้องยาวกว่าเกสรตัวผู้ ถ้าท่านไปทำให้เกสรตัวเมียสั้นเท่ากับเกสรตัวผู้หรือสั้นกว่าเกสรตัวผู้นั่นมันพิการครับ นั่นคือมันพิการครับ ไม่มีหลักวิชาใดบอกรองรับไว้เลยครับว่าเรื่องพวกนี้ที่ท่านทำกันอยู่มันเป็นวิธีที่ถูก ฉะนั้นท่านอย่าไปทำเป็นอันขาดครับเดี๋ยวเวลามาเสียหายมายิ่งตอนนี้เนาะคนไม่ผสมเกสรเสร็จชุดที่ผ่านมาร่วงกันละนาวเลยเพราะอะไรครับสามสี่ก็ตัดเข้าไปให้น้ำไม่ถึง บางคนหน้าหนาใจมากครับเป็นสองวันให้น้ำยี่สิบห้านาที จากจากขั้วทุเรียนที่สมบูรณ์อยู่นะครับ ที่สวยงามเท่าตะเกียบเนาะเท่าตะเกียบค่อนข้างใหญ่ๆสวยงามอยู่นะครับ ตอนที่เป็นดอก พอไปถอยน้ำลงถอยน้ำลงเหลือยี่สิบห้านาทีเล็กเท่าก้านธูป แล้วก็ยังไม่เข้าใจตัวเองนะครับ ถามว่าทุเรียนหนูทำไมมันร่วงขนาดนี้ โอ้โห มันจะเอาน้ำเลี้ยงไปอย่างไหนครับ ยังดีนะครับ ดวงของท่านยังดีนะครับ ท่านที่ถอยน้ำมากๆ ดวงดีนะครับ ฝนไม่ตกในช่วงที่เป็นหางแย้ ถ้าเกิดตกฝนตกในช่วงที่เป็นหางแย้ปุ๊บ มันจะเกิดสภาวะพืชขาดน้ำและดูดน้ำเต็มที่ครับ ถ้ามันไม่มีลูก ไม่มีดอก มันก็จะดีดใบทิ้ง แต่ถ้ามันมีอย่างอื่นที่นอกเหนือจากใบ มันจะดีดพวกนั้นทิ้งทั้งหมด ฉะนั้นอย่าลิทำเป็นอันขาดครับ ปีนี้เชื่อไหมครับ แปลงกลุ่มที่ติดผลดีๆ แล้วผมแนะนำจริงๆ การขึ้นน้ำผมขึ้นมาเสถียรเลยครับ ตั้งแต่ตอนที่เป็นดอกมาเราขึ้นประมาณหัวสามร้อยสองหัวเนี่ยขึ้นประมาณชั่วโมงสามสิบชั่วโมงครึ่ง พอช่วงที่ดอกบานเราลดลงมาเหลือประมาณเต็มที่หนึ่งชั่วโมงครับ แล้วการติดไม่ต้องห่วงครับ ปีนี้ก็ยังเหมือนเดิมติดเป็นขี้คอก ตอนนี้บางแปลงโยงแล้วนะครับ ทางบ่อเวนโยงแล้ว แต่ปัญหาก็คือเมื่อวันก่อนเห็นไหมที่โพสต์นะครับ การแต่งที่ถูกวิธีคือแต่งแบบนี้ ใช้ตะขอดึงเป็นกระจุกเลยครับ เพราะมันปิดทีละลูกไม่ไหว <laughs> ตอนนี้เดือดร้อนเรื่องเดียวกันครับ คือแต่งลูกไม่ทัน เนี่ย เกือบทุกสวนไปที่ไหนก็เหมือนกันหมดครับ อย่างของพี่สมบัติเนี่ย ลูกขนาดที่ลูกขนาดที่ประมาณกิโลกว่าแล้วยังแต่งไม่เสร็จเลยครับ เพราะทำใจไม่ได้ครับ อย่างเมื่อวานที่เปิ้ลโพสต์ เมื่อวานยังไม่เท่าไหร่ เมื่อเช้าที่ผมถ่ายรูปที่ที่เน้นให้ดูว่าเป็นพวงพวง พวงละแปดลูกเก้าลูกนะ ต้นหนึ่งรุ่นแรกมีประมาณร้อยยี่สิบลูก ยังไปเอารุ่นไข่ไก่ตามไปอีก เมื่อกี้ว่าเดี๋ยวตัดรุ่นแรกเสร็จก็จะได้ตัดรุ่นสองอีกนะครับ เพราะมันห่างกันเดี๋ยวมันคงจะแบ่งอาหารเลี้ยงกัน คิดง่ายครับ <laughs> คิดไปได้หมด เดี๋ยวลองดูของพี่แจนก็ได้ครับ ของพี่แจนก็อาจจะมีประมาณนั้นเหมือนกันนะครับ <laughs> อ่า ราคาจะไปไกลนะครับ เราก็เอาเยอะหน่อยนะครับ เพราะเรื่องนี้ผม <laughs> ผมบอกตรงๆนะกี่ปีกี่ปีที่ผมสอนมาเรื่องเดียวครับ คือตัดใจเวลาแต่ง เราไม่มีการตัดใจกันได้เลย ยิ่งปีที่แล้วนี่กระแสเยอะมากนะครับ ถามมาผมถามที่ผมมาเป็นพัน ถามมาเรื่องเดียวเลย อาจารย์คะ อาจารย์ครับ ปีนี้ลงจะเอาสองสามสี่ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำตามเลยสองสามสี่พอเข้าทางแล้วเนี่ยเราไว้ได้เยอะใช่ไหม ผลปรากฏตัดลูกมาเสร็จ อ้าว อาจารย์ทำไมปีนี้ทุเรียนมันมันร้อนจัดหรือไงน้ำหนักไม่ดี อ้าวก็คุณแม่คุณไว้ลูกก็โอ้โห ต้นห้าหกปีไว้เป็นร้อยลูก แล้วถ้าเราทำสองสามสี่นะครับ ท่านลองนึกถึงภาพอาหลับตานึกถึงภาพอย่างผม อย่างที่ผมเนี่ย อย่างที่ผมคุยให้ฟังเนี่ย ถ้าท่านทำเบอร์สองสามสี่เนี่ย มันจะมีเบอร์ที่ต่ำกว่าสองลงมา อ่ะไอ้เบอร์ต่ำกว่าสองลงมาเนี่ยแหละคือตัวฉุดน้ำหนักลงมา เรานับลูกได้เยอะจริงนะครับแปดสิบลูกร้อยลูกแต่ไอ้เบอร์ที่ต่ำกว่าสองลงมาเนี่ย มันไม่ได้อะไรเลยนะครับมันเป็นตัวฉุดให้น้ำหนักมันลงมาแต่ถ้าลองทำสี่ห้าหกเลย มาตามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับสี่ห้าหกไปเลยถ้าทำทำสี่ห้าหกนะเบอร์ที่มันต่ำกว่าสี่ลงมาก็จะอยู่ที่ประมาณสามโลเห็นไหมมันบวกเยอะไหม และเบอร์ที่เป็นจัมโบ้นะครับไม่ต้องห่วงปีที่แล้วพี่แตนทำที่เราไม่เห็นกันนะครับที่เห็นว่าโอ้โหใหญ่โตมโหฬารของพี่แตนมีจัมโบ้อยู่ประมาณสองสามตันเอง แต่ไม่มีเบอร์ต่ำกว่าสามลงมาเป็นไงครับน้ำหนักดีไหม อ่ะดีครับ แล้วยิ่งยิ่งเห็นชัดนะครับไอ้เจ้ามี่ ไอ้นั่นเป็นแปลงลงทอดนะครับทำเลยจัมโบ้ลูกสิบโลนะครับ เอาวิธีคิดของเขาคิดแบบนี้นะครับถ้าเขาขายเบอร์จัมโบ้เนี่ยให้ลงทอดเนี่ยเขาส่งลงทอดโดยตรงในโลประมาณหกสิบบาท ถ้าลูกหนึ่งสิบกิโลนะครับก็คือหกร้อย ถ้าต้นหนึ่งสิบลูกก็คือหกพันยี่สิบลูกก็คือหมื่นสองแต่ถ้าเราทำเบอร์ส่งนอกจะได้หมื่นสองเนี่ย ต้องมีทุเรียนกี่โลอะ โลละร้อยต้องมีทุเรียนร้อยยี่สิบโลต้องใช้ลูกกี่ลูกกับลูกสามโลก็หกสี่ยี่เอ้ยสี่สามสิบสองต้องมีสี่สิบลูกอ่ะ อีกเท่าหนึ่งของเขาใช่ไหมครับ และต้องทำทรงให้ได้ด้วย วิธีคิดมันเป็นวิธีที่เราจะต้องมามาในอนาคตนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปทำจัมโบ้กันหมดนะมันจะ <laughs> เดี๋ยวจะแบกกันลูกนะครับแบกไปถึงเนินสูงไม่ขายกันไม่ไหวนะครับฉะนั้นเวลาทำเราต้องคิดถึงนะครับว่าอย่าไปเชื่อหลงอ่ะมันจะบอกสองสามสี่ผมเอาแค่นี้ไม่มีครับไม่ใช่ไม่ใช่ปีแล้วใครใครทำเบอร์ใหญ่แล้วก็ขายได้หมด เราควรทำค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หมอนทองเนี่ยค่าเฉลี่ยไม่ควรต่ำกว่าสามโลครับสามขึ้นไปนะครับเราจะได้น้ำหนักที่ค่อนข้างดี เดี๋ยวทำค่าเฉลี่ยที่สองกว่าเดี๋ยวมันจะหลุดลงมากิโลกว่าแล้วมันจะเป็นตกไซส์ที่เบอร์เล็กมากเลย โอ้โลโลกิโลกว่าเนี่ยถ้าโลเจ็ดสิบบาทโอ้โหได้ประมาณร้อยนึงลูกหนึ่งเนาะแต่ถ้าจัมโบ้เนี่ย ลูกหนึ่งสิบกิโลโลหกสิบได้โอ้โหตั้งหกร้อยห่างกันเยอะมากเนี่ย อีกเรื่องนึงก็เรื่องคุณภาพอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าทุเรียนลูกนี้มีน้ำหนักห้ากิโลเราขายส่งนอกโลละร้อยเราได้ห้าร้อย ถ้าขายตกไซส์โลละเจ็ดสิบ อ่ะให้แพงหน่อยเจ็ดสิบเจ็ดห้าสามห้าได้สามร้อยห้าสิบ หายไปร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดจะพัดจะผูไปเน่าไปหนอนไปเหลือโลสิบกว่าบาทไปเลยคันนี้ฉะนั้นปีนี้เอาให้ดีนะครับเอาให้ดีแต่ปีนี้เห็นแล้วล่ะ ความรักวันวาเลนไทน์แรงมากแรงกว่านั้นนี่ครับแรงตั้งแต่ดอกทุเรียนบานแล้ว จีบกันละนาวเลย เตือนแล้วเตือนเล่าเตือนจน เตือนยังไงก็ไม่ได้ครับเพราะปีนี้เพี้ยไฟมันแรงมาก และวิธีการฉีดยาของเราเราก็ห่วงเรื่องเดียวนะครับตอนดอกบาน พอดอกบานก็อาจารย์ฉีดยาได้ไหมเดี๋ยวดอกจะเสียไหมผมก็บอกให้มันเสียไปเถอะในวันนั้นนะครับ แต่ถ้ามันเป็นหัวจีบขึ้นมาเดี๋ยวมันจะหาที่ขายยากราคามันจะตก ตกกว่ากันสิบบาทนี่ก็โหเอาเรื่องแล้วนะครับ ตันหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วล่ะนะครับ เนาะ เพราะถ้าเกิดเรามีหลายๆตันมีเป็นร้อยตันแล้วหัวจีบหายไปโลละสิบบาทสิบบาทโอ้โหน่าห่วงน่าน่าเสียดาย ฉะนั้นการดูแลรักษาพวกนี้เราต้องดูแลให้ดีนะครับ ดูแลให้เต็มที่ หลายพื้นที่ที่ปีนี้ยังไม่มีผลผลิตนะครับ บางแปลงเนี่ยเป็นพันๆต้นนะครับ บางแปลงใหญ่ๆเนี่ยที่ที่มั่นใจมากว่าสามารถทำรุ่นหลังได้ตอนนี้หลายพันต้นยังไม่ออกเลยก็มี ค่าเฉลี่ยปีนี้หน่วยงานต่างๆไม่เก็บข้อมูลเลยเพราะกลัวลงจะรู้ว่าของน้อย <laughs> ปากดีอีกแล้ว <laughs> ปากดีตลอด แล้วเขาก็เกลียดเอานะครับ ปีไหนที่ผลผลิตออกมาค่อนข้างดี หน่วยงานต่างๆรีบเก็บข้อมูลเลยเพื่อไปให้ลงดูนะครับว่าปีนี้ของเยอะแล้วท่านสบายใจได้ แต่เชื่อไหมครับสองปีหลังมาหน่วยงานต่างๆหลอกลงตลอดเลยลงด่าแม่เอา <laughs> มันเก็บข้อมูลมันยังไงของเยอะแต่เวลาตัดแป๊บเดียวหมดนะครับนี่ปีนี้ไม่มีใครกล้าหาข้อมูลครับเพราะน้อยมาก ผมให้เต็มที่แล้วนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกรุ่นเลยนะรวมทุกรุ่นเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แยกรุ่นค่อนข้างเยอะครับแยกรุ่นตอนนี้ที่เห็นชัดๆนะครับประมาณสามรุ่นละ รุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกเลยเนาะรุ่นแรกรวมรุ่นแรกรวมที่จะตัดกับรุ่นจะตัดปลายมีนากับต้นเมษารวมกันเลยรุ่นนี้ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็รุ่นกลางของเราที่มีอยู่เนี่ยไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รุ่นหลังเนี่ยประมาณประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รุ่นหลังสุดเนี่ยที่ออกมานี่ก็กระปิดกระปอยมากนะครับแต่อย่ายอมแพ้นะครับ มีท่านอาจจะเคยไปเห็นมาบอกว่าจากนี้ไปจากหลังจากเดือนปลายเดือนมกราแล้วจะไม่ได้ผลผลิตทุเรียนแล้วหลายท่านก็ไม่เอาแล้ว รอปีหน้านะครับเพราะบ้านเพราะบ้านค่อนข้างจะมีฐานะมีข้าวกิน <laughs> ก็ไม่เอาแล้วแต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นครับผมทำสวนผมจะบอกเลยด้วยตัวผมเองนะ ถึงผมจะมีเงินยังไงมีอะไรในอนาคตนะไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีเหมือนกัน <laughs> ถ้าผมมีถึงจะมียังไงการทำสวนของผมผมจะเน้นในสวนทุกต้นต้องมีผลผลิต เพราะทุกทุกต้นกินอาหาร นะครับทุกต้น เอารายจ่ายจากเราไปมันต้องสร้างรายได้กลับมาให้เราฉะนั้นทุกต้นนะครับตอนนี้นะครับพยายามทำให้ได้ครับตอนนี้เห็นไหมชุดที่ออกมาประมาณเนี้ยก็ออกมาดีนะครับบางแปลงออกมาสวยงามเลยใครที่กากส่งมาพอดีนะครับแล้วมาเจอลมหนาวชุดนี้นะครับ เดี๋ยวอากาศเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งชุดลมไอ้ชุดชุดจากหนาวไปสู่แล้งมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับซึ่งเขาทำรุ่นล่ากันก็น่าจะประมาณ ต้นต้นมีนานะครับจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็ไว้ขายขายตามตามตามสภาพของเขานะครับพวกนั้นเขาจะทำอีกรุ่นหนึ่งแล้วจะเห็นชัดเจนปีที่แล้วในบางพื้นที่ขายจนถึงเดือนสิงหา ถามว่าเดือนสิงหาปีที่แล้วราคาขี้เหร่ไหมโอ้มันดีกว่าเราอีกนะครับโลร้อยแปดสิบ นะครับดีกว่าเราอีกฉะนั้นทุกช่วงที่ผลผลิตน้อยเราไม่ต้องไปห่วงครับในอนาคตข้างหน้านี้เห็นไหมตอนนี้พ่อค้าวิ่งไปไหนกันครับศรีสะเกษโคราชบางคนลงใต้แล้วนะตอนนี้ไปเหมาที่ใต้แล้วนะเพราะในจันทร์เหมาไม่ได้เพราะมันรู้กันหมดครับตอนนี้จันทร์จากตอนนี้เชื่อไหมครับกระดุมณวันนี้นะครับราคาเหมาณวันนี้นะครับกระดุมที่จะตัดได้ภายในเดือนมีนาเหมาณวันนี้สามร้อยยี่สิบบาทไม่มีใครขายพ่อค้าทำไงครับสู้เงินมัดจำครับตอนนี้เงินมัดจำให้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล้านหนึ่งให้สี่แสนยังหาคนขายให้ได้ยากครับเพราะอะไรรู้ไหมครับกระดุมรุ่นนี้มันมีน้อย <laughs> กระดุมส่วนมากตอนนี้ก็จะเท่าประมาณประมาณประมาณส้มเนาะประมาณส้มเป็นหลักนะครับประมาณส้มเป็นส้มเป็นหลักนะครับแต่วันก่อนก็ไปเห็นไปเห็นของลูกศิษย์นะครับนักเรียนปีสองของเตือนใจที่ขลุงเดือนก่อนนู้นนะครับไปเสร็จลูกใหญ่แล้วครับลูกประมาณเกือบกิโลแล้วของเตือนใจของเตือนใจก็เป็นโรคใบไหม้ก็เรียนกับเราแต่นี้เขาปีนี้เขาวุ่นงานเพราะเพราะทำผลผลิตมันเริ่มออกดีก็เลยวุ่นงานก็ไม่ไม่มีเวลามาถามเราใบมันเป็นปลายใบไหม้เนาะก็ไปถามร้านขายยาร้านขายยาก็ให้ยามาพ่นครับก็ให้มาสองสองหรือสามตัวเนี่ยแต่ใจก็บอกเห็นหลักๆก็มีออยกับแม็กนะครับเพื่อมาพ่นเพื่อไม่ให้ใบไหม้ผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันครับ <laughs> เรื่องโรคใบไหม้เลยแล้วไม่รู้ไม่ไม่ทราบว่าเอาอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะครับฉีดไปเสร็จจากที่เป็นขอบใบไหม้นะครับท้ายใบไหม้มาประมาณประมาณเนี้ยหรือประมาณครึ่งใบตอนนี้ได้ได้ตัวมาช่วยครับพอฉีดไปเสร็จดีขึ้นครับเดี๋ยวเราจะบอกเพราะไม่ไม่ได้ถามมาเนาะว่าตัวยาคืออะไรเนาะเปิ้ลเนาะเราไม่ได้ถามรายละเอียดมันดีขึ้นครับตอนนี้ไหม้เป็นจุดๆทุกใบเลย <laughs> ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเอาอะไรพ่นผมกลัวจะเป็นยากันลาที่เป็นเป็นผงแล้วไปบวกกับออยแล้วลูกก็ดกมากต้นหนึ่งสี่สิบห้าสิบลูกเจ็ดสิบแปดสิบลูกแล้วลูกใหญ่ครับก็ยังนึกในใจไปเห็นกับไอ้เปิ้ลยังนึกนั่นนี่มันจะทันได้ขายลูกไหมใบมันจะหล่นหมดไหมนะครับก็เลยต้องเติมอาหารให้เขาเติมอาหารที่ดีของของเตือนใจนี่มีเป็นหมื่นลูกนะครับรวยไม่รู้จะรวยยังไงเหมือนของคุณอ่อนน่ะพันสามร้อยต้นกระดุมนะครับออกมารุ่นแรกๆแต่คุณอ่อนก็สู้กับชีวิตน่าดูนะครับพอเป็นรุ่นแรกมาเสร็จดอกบานมาเสร็จเป็นแอนแทรคโนสดอกดำประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สู้โอ้โหสู้น่าดูครับชุดนั้นดอกดอกเสียหายเยอะมากครับครับเพราะฉะนั้นปีนี้ใครที่ยังผลผลิตยังไม่ดีนะครับนักเรียนที่เรียนปีหนึ่งถ้าท้อก็พักเนาะปีหน้าไม่ต้องเรียน ถ้าใครไม่ท้อก็หาความรู้เพิ่มเติม เพราะผมบอกตรงๆนะตั้งที่ผมแนะแนวแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาผมบอกนะครับ ผมไม่ใช่เทวดา ผมไม่ใช่ผู้วิเศษ ผมไม่ใช่มาบอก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 ท่านแล้วท่านจะได้เลย แม้แต่ตัวผมเองกว่าที่ผมจะมีวันนี้ได้นะครับล้มลุกคลุกคลานมันเยอะมาก กว่าจะมีวันนี้ได้จากประสบการณ์จากการเรียนรู้จากการทำงานที่ใส่ใจมากๆครับ แม้แต่ปีนี้ที่ไปที่แก่งก็มีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าด้วยเราไปนอกพื้นที่แล้วเราไม่มีเวลา ทุเรียนเราไม่มีความพร้อมเลยเพราะผมตั้งใจว่าจะทำรุ่นล่าเพราะผมคิดว่าปีนี้พอเป็นลานิญาปุ๊บนะครับ อากาศมันจะเปลี่ยนเนาะมันจะเป็นแห้งแล้งแล้วผลไม้มันจะออกทุเรียนจะออกดีที่ไหนได้ พอชุดแรกเขาดอกบอกกันเลยผมหันกลับมาทำรุ่นนี้ไม่มีความพร้อมเลย ผมก็เลยบอกที่แก่งให้คนงานกักน้ำลึกเลยครับแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไป กักได้ประมาณสิบวันครับ เข้าไปดูโอ้โห ตายไปประมาณสามสี่ต้นครับ เพราะพื้นที่ของแก่งด้านล่างเขาจะเป็นหินครับ ประมาณสองวาจากพื้นพื้นบนขึ้นไปข้างล่างเป็นหินพอเราขุดสระเราเห็นแล้วตอนนี้ ที่แก่งแปลกมากนะครับ พื้นที่อื่นจะไม่เหมือนที่แก่ง พื้นที่อื่นนี้เวลาขุดน้ำเนี่ยมันจะมีตาน้ำให้เราเห็นเนาะมันจะมีตาน้ำซึมออกมาขุดไประดับหนึ่งสักประมาณสองวาสามวา มันจะมีตาน้ำที่แก่งนี่ท่านขุดไปนะครับ หกวาเจ็ดวาก็แห้งเห็นแต่ฝุ่น เก็บน้ำได้อย่างเดียว นะแก่งหางแมวเป็นพื้นที่ที่พิเศษกักตกไม่ต้องนานดอกก็ออกได้ แต่เราต้องมีความพร้อมในการเติมอาหาร ผมก็ผิดพลาดเยอะครับปีนี้เพราะว่าด้วยด้วยหลาย ๆ เรื่องแล้วด้วยเรื่องของงาน แต่ไม่ไม่หยุดตรงนี้นะครับ เพราะว่าอย่างอย่างน้อย ทุกวันนี้ผมคิดว่าผมพอจะยืนอยู่ได้แล้วอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรงนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เดินไปข้างหน้าให้ได้ให้ได้มากที่สุด ปีหน้าตัว center ก็จะเพิ่มขึ้นมาครับ ตอนนี้เพิ่มมาแล้วสองก็เป็นสิบตอนนี้สิบห้าเนาะเป็นสิบเจ็ดแล้ว ก็น่าจะประมาณยี่สิบ center นะครับ น่าจะรับประมาณนั้น เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นก็ไม่ไหวอ่ะ น่าจะต้องนอนตาม center แล้ว <laughs> นะครับ